กิจกรรมเด่นองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานสวนป่าแม่มานร่วมตรวจสอบสวนป่าเพื่อขอใช้ประโยชน์พื้นที่สวนป่า เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานสวนป่าแม่มาน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม สาขาแพร่ และเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ นำเข้าตรวจสอบพื้นที่สวนป่าแม่มาน ในบริเวณการขอการใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นสำนักงาน บ้านพักพนักงาน ตามมาตรา สิบสามทับหนึ่ง แปลงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พื้นที่จำนวน สิบเอ็ด ไร่ เพื่อที่คณะเจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมผลการตรวจสอบ เพื่อส่งเรื่องดำเนินการเป็นลำดับขั้นต่อไป งานสวนป่าแม่สินแม่สูง ร่วมตรวจสอบพื้นที่สวนป่า เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานสวนป่าแม่สินแม่สูง องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม สาขาแพร่ เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ และเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดิน เข้าร่วมตรวจสอบพื้นที่สวนป่าแม่สินแม่สูง ที่ขอต่อใบอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบ แปลงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อที่คณะเจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมผลการตรวจสอบเพื่อส่งเรื่องดำเนินการเป็นลำดับขั้นตอนต่อไป ประชุมรับฟังนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานสวนป่าวังชิ้น งานสวนป่าแม่สินแม่สูง และงานสวนป่าแม่สรอย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ ได้เข้าร่วมประชุมรับฟังนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติงาน จากนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ณ หอประชุมอำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ งานสวนป่าเด่นชัย ร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปิยพันธ์วรรณกูล หัวหน้างานสวนป่าเด่นชัย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ เพื่อขอมติที่ประชุมในการขออนุญาตใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าไม้ ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมติที่ประชุมเป็นเอกฉันท์ให้งานสวนป่าเด่นชัย ดำเนินการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าไม้ต่อไป ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ร่วมประชุมเตรียมการแก้ไขปัญหาหมอกควัน เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุชาติ ฐิติวรสกุล ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง เป็นผู้แทนผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดลำปาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอำนวยศรีแสงฤทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง งานสวนป่าเชียงดาว ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาว เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพิชยพงษ์โปร่งใจ หัวหน้างานสวนป่าเชียงดาว องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาว สมัยสามัญสมัยที่ สี่ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาว ในการนี้งานสวนป่าเชียงดาว ได้ยื่นเสนอขอมติความเห็นชอบการใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเชียงดาว เป็นสถานที่ปฏิบัติงาน ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ตามมาตรา สิบสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ ฉบับที่ สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สิบสอง ไร่ สาม งาน หกสิบห้า ตารางวา ซึ่งในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้งานสวนป่าเชียงดาว ใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเชียงดาว เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติงานต่อไป งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ร่วมประชุมแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ส่วนโครงการบ้านวัดจันทร์ ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เครือข่ายชุมชน ร่วมประชุมถอดบทเรียน และนำเสนอแผนบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายอำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นประธานในที่ประชุม งานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิทูลพิมมาศ หัวหน้างานสวนป่าบ้านวัดจันทร์ ส่วนโครงการบ้านวัดจันทร์ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ งานสวนป่าแม่มาน ร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่จั๊วะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานสวนป่าแม่มาน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่จั๊วะ สมัยสามัญสมัยที่ สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอมติที่ประชุม ดังนี้ หนึ่ง ขออนุญาตทำการปลูกป่าหรือปลูกไม้ยืนต้นในเขตป่าสงวนตามมาตรา ยี่สิบ สอง โครงการพัฒนาปลูกเสริมไม้เศรษฐกิจโตเร็วในระหว่างแปลงสัตว์สวนป่า เนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ สาม การตัดสางขยายระยะรอบที่ หนึ่ง แปลงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื้อที่จำนวน แปดร้อย ไร่ ซึ่งมติที่ประชุมเห็นชอบให้งานสวนป่าดำเนินการได้